สวัสดีครับผมสวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับ สวัสดีผู้ติดตามเซลแมนทั้ง 7,500 คนนะครับผม ผู้ติดตาม 7,500 แล้วครับพี่น้อง7,600 แล้วมั้งนี่ ครับผมผู้ติดตามก็ขอบคุณหลายนะครับ ที่กดติดตามผมเข้ามานะครับโอ้ยบ่คิดว่าจะมาฮอดจุดนี้นะครับ ลูกค้าที่ หลั่งไหลเข้ามาจองทาง YouTube นะครับ มากมายเลยนะครับผมตอนนี้ จากเดือนมกราถึงเดือน พฤศจิกาบ่ทันถึงพฤศจิกาเนาะ จากมกราถึงตุลานะครับ ขายไปแล้วประมาณ140คันนี่ 60% มาจากลูกค้า YouTube นะครับ ก็เว้าได้เลยว่า 60% มาจากลูกค้า YouTube นะครับสำหรับส่วนตัวผมนะครับผมก็เลยว่า ขอบคุณลูกค้าหลายๆนะครับ เดี๋ยวสิ้นปีมากผมจะลงคลิปขอบคุณอีกเช่นนึงนะครับ ช่วงนี้คือ ยังมีรถมาขายหลากหลายรุ่นอยู่นะครับ รถเต็มร้านเลยครับ ตอนนี้บ่ว่าสิเป็น 40 50 32 49 ก็มี57 60 70 9 85 95 นะครับ มีเบิดเลยบ่ว่าสิเป็นรุ่น B นะครับ เดี๋ยวผมจะลงคลิปรุ่น B อีกคลิปหนึ่งนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้จะมา แนะนำ MU57 คันนี้ครับ MU57 02 ครับ รถปี 64 ครับ 3,123 ชั่วโมง 3,123 ชั่วโมง ผู้ใดที่เคยเล่นรถมาแล้วก็เล่นรถใหญ่มากคักเล่นมาคักแล้วรถนี่สิรู้ว่า ชั่วโมงหลายนะครับเพิ่นบ่ได้เบิ่งเลยนะครับผม ลูกค้ามาเบิ่งเมื่อวานนี่มาจากชัยภูมิเพิ่นบ่เบิ่งชั่วโมงทำงานเลย นะครับ เพิ่นเบิ่งแค่ว่ารถปีใดนะครับแล้วก็สภาพโดยรวมเป็นจังใดนะครับผม เดี๋ยวผมมาเสนอนี่คันนี้เลยครับผมรถปี 64 3,123 ชั่วโมงครับราคานะครับมื้อนี้ราคา 685,000 บาทครับพร้อมชุดใบมีดดันดินนาแล้วก็ผานหลังตัวหนึงครับ ได้ผานหลังตัวหนึงอยากได้ผานบุกเบิกหรือผานพ่วนเลือกได้เลยครับผม นี่สภาพดีครับยางหน้ายางหลังดีบ่ต้องเปลี่ยนเลยผมลดให้มื้อนี้พิเศษดาวแค่ 20,000 บาทครับรับรถได้เลยครับ 20,000 บาท รับรถได้เลยส่งฟรีถึงบ้านนะครับ ส่งฟรีทั่วไทย เด็กทวงนะครับหน้าหลังมีนะครับผม เบาะขาดเอียงเปลี่ยนไหมครับหลังคาแตกเปลี่ยนให้ไหมครับไม่ต้องห่วง นอกนั้นเก็บรายละเอียดเปลี่ยนถ่ายของเหลวครับตรวจเช็คระบบต่างๆมีหัวมีซึมหรือหลวมนะครับเก็บให้ไหมเบิดนะครับผม มีเจ้าหน้าที่เพิ่นมาตรวจ เจ้าหน้าที่คูโบต้าแม็กมาตรวจให้พร้อมนะครับ มาตรฐานของคูโบต้าแม็กนะครับผมก็คือมีการรับประกันนำนะครับเด้อ9 เดือนหรือ500 ชั่วโมงครับยางหน้ายางหลังดีๆเลยครับนี่ ดาว 20,000 บาทแค่นั้นครับผมไม่ต้องจ่ายยังเพิ่มครับส่งฟรีถึงบ้านผ่อนนะครับผ่อน6 ปีรายปีมีงวดย่อยกับงวดย่อยเดือนละ 3,000 นะครับเดือนที่ 1 ถึงเดือนที่ 11 เดือนละ 3,000 บาท เดือนที่ 12 จ่ายงวดใหญ่อยู่ที่ 137,000 บาทครับ งวดใหญ่137,000ครับงวดย่อย3,000ผู้ใดสนใจติดต่อเข้ามาเลยครับ 0610244343 ครับ MU57 ตำนี้นะครับผมจะพาเบิ่งตำนี้มองนี้เลยครับ นี่นะครับห้อยบุบ บุบแค่ฝาขอบเครื่องแค่นั้นเองนะครับ บุบแค่นี้เองนะครับเดี๋ยวคอออกก็ได้ครับคอออกเก็บสีเก็บหยังใหม่ ครับ นอกนั้นก็บริมีตำนี้ยังครับผมสำหรับคันนี้ สภาพสวยงามปกติเลยนะครับ เทอร์โบมีปกติครับ รถสภาพดีครับผมผู้ใดสนใจติดต่อเข้ามาเลยนะครับเด้อเบอร์โทรศัพท์ 0610244343 ครับ 0610244343 ครับผม รถ สวยๆครับ เดี๋ยว คลิปหน้าจะหามาอีกนะครับคลิปนี้พอดีมาเห็นคันนี้น่าสนใจแล้วก็ดาวตามได้นะครับ คือยางหน้ายางหลังดีแล้วก็ มีโปรโมชั่นส่วนลดดาวตามได้นะครับ มื้อนี้ ผู้ใดสนใจก็ เร่งๆฟ้าวๆนะครับเด้อเดี๋ยวบ่ทันหมู่ <laughs> ครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้เอา MU57 ไปก่อนเดี๋ยว อีกคลิปจะมาลงรุ่น B ให้ครับผมสวัสดีครับ